เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อพายุได้ก่อตัวขึ้นมาจากทะเล แต่ทว่าสิ่งที่ตกลงมาไม่ใช่น้ำฝน มันกลับเป็นพลาสติกและขยะชนิดอื่นจำนวนมาก ในตอนนั้นบาบาร่ากับลูกสาวอยู่ในรถคันหนึ่งที่กำลังขับผ่านถนน เมื่อเห็นภาพประหลาดที่อยู่ตรงหน้า บาบาร่าจึงได้โทรไปหาอดีตสามีของเธอ พอบาร์คลีย์รับสาย เขาก็บอกให้พวกเธอรีบกลับมาให้เร็วที่สุด แต่ระหว่างทางสองแม่ลูกกลับติดอยู่กลางถนน บาบาร่าจึงบอกให้ลูกสาวรีบวิ่งเข้าไปในอาคารที่อยู่ใกล้ๆขณะนั้นเวิร์กยืนอยู่ที่ด้านนอกและเห็นว่าสมอเรือกำลังจะหล่นใส่ลูกสาวของเขา เวิร์กจึงรีบวิ่งเข้าไปและช่วยลูกสาวเอาไว้ได้ทัน ไม่นานบาบาร่าก็ตามมา และครอบครัวก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ทางการยังคงไม่มีวิธีที่จะหยุดยั้งสถานการณ์ประหลาดนี้ได้เลย ทุกคนทำได้เพียงมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยพลาสติก และในบรรดาขยะที่ถูกพัดขึ้นมาจากทะเลนั้น ยังมีเรือไททานิกรวมอยู่ด้วย หลังจากผ่านไปนานกว่า 114 ปี ในที่สุดมันก็มาถึงนิวยอร์กจนได้ เหตุการณ์ประหลาดทั้งหมดนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อชาวประมงกลุ่มหนึ่งออกไปจับปลาในทะเล แต่ทันทีที่พวกเขาหว่านอวนลงไป นอกจากได้ปลามาแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตจากทะเลตัวหนึ่งติดมาด้วย หลังจากนั้นบาร์คลีย์ก็ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุน้ำมันรั่วในทะเล เขาจึงจำเป็นต้องทำงานร่วมกับกองทัพอังกฤษเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ ระหว่างเดินทางไปทำภารกิจนั้น บาร์คลีย์แวะไปที่ลอนดอนเพื่อพาคาบี้ลูกสาวของเขาไปส่งให้ถึงมือแม่อย่างปลอดภัย หลังจากบอกลาลูกสาวและอดีตภรรยา บาร์คลีย์ก็ไปถึงสนามบิน พร้อมกับจ่าสิบเอกเฮนาก่อนจะขึ้นไปบนเครื่องบินทหาร ไม่นานนักเขาก็มาถึงสถานที่ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการเก็บร่างไร้วิญญาณของสิ่งมีชีวิตจากทะเลตัวนั้นไว้ พวกเขาเล่าให้ฟังว่ามันถูกพบห่างจากชายฝั่งไปประมาณ 3 ไมล์โดยชาวประมงกลุ่มหนึ่ง พวกเขามองเห็น monster ตัวนั้นดิ้นออกมาจากอวน จึงตัดสินใจยิงมันทิ้ง ก่อนจะพยายามนำร่างของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ไปขายบนอินเทอร์เน็ต แต่ผู้พันก็เข้ามาจัดการได้ทันเวลา เขาปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ และซื้อร่างนั้นมา เพื่อให้กองทัพนำไปใช้สำหรับการวิจัย เพียสพูดขึ้นมาว่าสิ่งมีชีวิตในทะเลตัวนี้เคยถูกกล่าวถึงในตำนานโบราณ โดยพวกมันถูกเรียกว่าโฮโมอควาเมื่อบรรดานักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบร่างนั้น ก็ได้พบกับไข่มุกที่อยู่ใต้ลำคอของมัน ซึ่งเหมือนกับตัวอย่างที่พวกเขาเคยพบก่อนหน้านี้ เนื่องจากต้องการติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ทะเล กองทัพจึงได้ตั้งแคมป์อยู่บนภูเขา และส่งสัญญาณออกไปด้วยเครื่องมือชนิดพิเศษ พอตกตอนกลางคืน ในขณะที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว มอร์แกนกับซาร่าก็ได้รับมอบหมายให้เฝ้าร่างของโฮโมอควาตอนเวลาประมาณ 2:30 ทั้งสองเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ทันใดนั้นน้ำก็เริ่มผุดขึ้นมาจากพื้นดิน และซาร่าก็ค่อยๆจมลงไป มอร์แกนพยายามยื่นมือเข้าไปช่วย แต่เธอกลับถูกบางสิ่งดึงลงไปอย่างแรง และไม่กี่วินาทีต่อมามอร์แกนเองก็ถูกดึงลงไปเช่นกัน เขารีบส่งสัญญาณไปขอความช่วยเหลือ แต่ทหารคนอื่นๆ ก็มาถึงไม่ทันเวลา อีกทั้งร่างของสิ่งมีชีวิตก็ถูกขโมยไปด้วย ทันใดนั้น สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น ทหารทุกนายต่างตื่นขึ้นมา แล้วรีบออกมาดูสถานการณ์ พอพลเอกไปถึงที่เต็นท์เขาก็ไม่พบมอร์แกนและซาร่าอยู่ที่นั่นแล้ว หลังจากพยายามติดต่อทั้งคู่ผ่านวิทยุ พวกเขาก็พบว่าวิทยุนั้นอยู่ใต้พื้นดิน พอเหล่า monster จากไป พื้นดินก็กลับมาแข็งเหมือนเดิม ขณะที่เพียสก้มลงตรวจสอบ เขาก็ได้พบกับมือของมอร์แกน ในตอนนั้นเอง บาร์คลีย์ก็เริ่มตระหนักได้ว่าเขาถูกส่งมาทำภารกิจที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง บาร์คลีย์จึงถามขึ้นมาว่า สิ่งมีชีวิตพวกนี้คือตัวอะไรกันแน่ เฮนาบอกว่าหน้าที่ของพวกเขาคือการพยายามสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตนั้น พวกโฮโมอควาไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว พวกมันอาศัยอยู่บนโลกมาก่อนมนุษย์เสียอีก โดยใช้ชีวิตอยู่ใต้ทะเลมานานนับพันปี แต่ตอนนี้พวกมันได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และต้องการทวงคืนดาวเคราะห์ดวงนี้กลับไป ในคืนนั้นกองทัพได้เห็นโฮโมอควาตัวหนึ่งขึ้นมาทางชายหาดพลเอกจึงสั่งให้ทหารทุกคนลดอาวุธลง เพราะเขาต้องการจะพูดคุยกับมันด้วยความช่วยเหลือจากอุปกรณ์แปลภาษา เพียสจึงได้สนทนากับสิ่งมีชีวิตตัวนั้น และเชิญมันเข้าร่วมการประชุม โฮโมอควาตัวนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เพราะหนึ่งในพวกพ้องของพวกมันถูกชาวประมงฆ่าตาย เพียสจึงตอบกลับไปว่าเขาเองก็สูญเสียทหารไปถึง2นายเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทำข้อตกลงสงบศึกเพื่อที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์จะได้หยุดฆ่าฟันกัน แม้จะทำข้อตกลงแล้ว แต่ชาวทะเลก็ยังพูดขึ้นมาว่า พวกเขาเบื่อหน่ายกับการต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆเต็มที ในขณะเดียวกัน ผู้คนทั่วโลกก็เริ่มเห็นโฮโมอควาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก โดยพวกมันกล่าวว่าโฮโมอควาอาศัยอยู่บนโลกนี้มาก่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ก็เป็นของพวกมันเช่นกัน การประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรก ระหว่างสองเผ่าพันธุ์ถูกจัดขึ้นที่กรุงลอนดอน ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการสร้างสะพานที่ชื่อว่าวอเตอร์เวย์ขึ้นมา เพื่อเชื่อมระหว่างผืนดินและผืนน้ำ เมื่อทุกฝ่ายเข้าประจำตำแหน่งแล้ว เคจึงสั่งให้วิศวกร เริ่มการเปิดระบบวอเตอร์เวย์นอกจากโฮโมอควาแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่อีก 3 ตนปรากฏตัวขึ้นมาด้วย นั่นก็คือปลาขนาดยักษ์ตัวหนึ่ง นางเงือก และหญิงสาวที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ เธอมีชื่อว่าซอล ไม่นานซอลก็เรียนรู้ภาษาของมนุษย์ และเริ่มเข้าใจคำพูดของนักการทูต พอการประชุมเริ่มต้นขึ้น ซอลก็อธิบายว่าเหตุใดเธอถึงได้มาที่นี่ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน เธอกำลังเตรียมจะให้กำเนิดลูก แต่คราบน้ำมันที่รั่วไหลจากเรือของมนุษย์ทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นพิษเพื่อรักษาบรรยากาศของการประชุม โจนาธานจึงกล่าวว่ามนุษย์ต้องการจะแก้ไขความผิดพลาดนี้ แต่ซอลกลับเพิกเฉยต่อคำพูดของเขา และบอกว่าเธอต้องการจะพูดกับบาร์คลีย์เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเขาเป็นมนุษย์คนเดียวที่แสดงความเคารพต่อโฮโมอควาที่เสียชีวิตไป เพื่อหาคำตอบว่าเหตุใดโฮโมอควาจึงต้องการให้บาร์คลีย์เป็นตัวแทนในการเจรจา เคจึงเรียกเขามาเพื่อทำการสอบสวน และขุดคุยทุกเหตุการณ์ในชีวิตของบาร์คลีย์อย่างละเอียด ความพยายามของโจนาธานที่ต้องการเป็นตัวแทน เชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองเผ่ายังคงล้มเหลว เนื่องจากซอลยืนกรานว่าจะคุยกับบาร์คลีย์คนเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้หัวหน้าหน่วยจึงได้บอกกับบาร์คลีย์ว่าเธอจะเป็นคนเตรียมความพร้อมให้กับเขาสำหรับโอกาสในครั้งนี้ เมื่อไปถึงโรงแรมบาร์คลีย์พบว่าที่นั่นมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ภายในห้องพักเขาได้พบกับลูกสาวและอดีตภรรยาที่มาถึงก่อนแล้ว เมื่อบาบาร่ารู้ว่า บาร์คลีย์ถูกเลือกให้เป็นคนไปเจรจากับโฮโมอควาเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันเคทก็กำลังครุ่นคิดว่าหากเกิดสงครามขึ้นมาพวกเขาควรจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรเมื่อถึงเวลาที่กำหนดบาร์คลีย์ก็เดินทางไปพบกับโฮโมอควาเพื่อเริ่มการประชุมหลังจากสนทนากันเบื้องต้นแล้วซอก็ได้ขอให้คณะกรรมการนำน้ำจากแม่น้ำเทมมาหนึ่งแก้วเหล่าเอเจนต์จึงรีบออกไปเอาน้ำมาทันทีที่แก้วน้ำถูกนำเข้ามาในห้องบาร์คลีย์ก็พยายามจะยื่นมันให้กับซอลแต่ซอลกลับบอกว่าน้ำแก้วนี้มีไว้ให้คุณคำพูดนั้นทำให้บาร์คลีย์ถึงกับชะงักเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่แทนที่จะดื่มน้ำบาร์คลีย์กลับเริ่มพูดตามข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอพอซอลบอกว่าเธอไม่ต้องการฟังคำพูดที่ท่องจำมาบาร์คลีย์จึงตัดสินใจละทิ้งสคริปต์ไปและพูดออกมาจากใจว่าการที่น้ำและผืนดินปนเปื้อนเป็นผลมาจากความโง่เขลาของมนุษย์บาร์คลีย์ยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของเผ่าพันธุ์ตัวเองโดยบอกว่ามนุษย์ได้ทำลายโลกนี้ไปแล้วแต่ตอนนี้พวกเขาต้องการแก้ไขความเสียหายนั้นจากคำพูดนี้ทำให้ซอลถึงกับพูดออกมาว่าเธอเริ่มจะชอบเขาซะแล้วในคืนนั้นภายในห้องพักของโรงแรมบาร์คลีย์เห็นลูกสาวเดินเข้ามาก็รู้ทันทีว่าเธอนอนไม่หลับความจริงก็คือเคอร์บี้กำลังเป็นห่วงเขาพอเห็นว่าลูกสาวดูไม่ค่อยสบายใจบาร์คลีย์จึงบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะส่งเธอกลับไปที่บ้านเคอร์บี้จะได้ไม่ต้องมาติดอยู่ที่โรงแรมแบบนี้แต่เคอร์บี้กลับบอกว่าเธออยากจะอยู่ที่นี่เป็นกำลังใจให้กับพ่อมากกว่าในเช้าวันถัดมาระหว่างการประชุมครั้งที่3บาร์คลีย์ได้อธิบายว่าผู้นำของทุกประเทศทั่วโลกได้หารือร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพอากาศและบริษัทเอกชนต่างๆเพื่อวางแผนฟื้นฟูสภาพของทะเลจากตัวเลขและข้อมูลทั้งหมดสรุปได้ว่าภายในปีค.ศ. 2065 พวกเขาจะสามารถลดมลพิษลงได้ถึง 50% แต่เมื่อซอพบว่าการลดมลพิษลงเพียงครึ่งหนึ่งต้องใช้เวลานานถึง 40 ปีเธอก็ปฏิเสธข้อเสนอนั้นในทันทีโดยกล่าวว่าทุกวันผู้คนของเธอต้องล้มตายจากความสะเพร่าของมนุษย์โฮโมอควาหลายคนเริ่มมองไม่เห็นและได้ยินไม่ชัดพวกเขากำลังทรมานเพราะมนุษย์นั้นสร้างมลพิษมากเกินไปคำพูดของซอลทำให้บาร์คลีย์รู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดมานั้นถูกต้องทุกประการและเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกล่าวคำขอโทษหลังจากนั้นบาร์คลีย์ก็เสนอว่าหากทั้งสองเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันทำภารกิจนี้อาจทำให้ทุกอย่างเสร็จเร็วขึ้นซอลจึงตอบกลับมาว่าหากพวกเธอให้การช่วยเหลือเรื่องทั้งหมดจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากทันใดนั้นพายุก็เริ่มก่อตัวขึ้นและในเวลาเดียวกันหลายประเทศทั่วโลกก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในทะเลขยะทุกชิ้นที่มนุษย์เคยทิ้งลงไปในนั้นถูกส่งกลับขึ้นมาบนผืนดินพลาสติกและสิ่งสกปรกจำนวนมากตกลงมาจากท้องฟ้าและเรื่องราวก็กลับมาสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องอีกครั้งแม้ประเทศต่างๆทั่วโลกจะได้รับความเสียหายอย่างหนักบาร์คลีย์ก็ยังคงเดินหน้าพูดคุยกับชาวทะเลต่อไปเพราะมนุษย์รู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางชนะสงครามลักษณะนี้ได้และสิ่งที่ยังพอเป็นข่าวดีก็คือซอยังคงยินดีที่จะเจรจาแต่เธอระบุว่า ความสงบจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ยอมรับเงื่อนไข 3 ข้อเท่านั้น เงื่อนไขข้อแรกคือต้องไม่ให้เกิดมลพิษในทะเลอีกต่อไป ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม และต้องหยุดการเดินเรือทั้งหมด เงื่อนไขที่ 2 คือต้องสร้างพรมแดนที่ชัดเจนระหว่างผืนดินกับผืนทะเล เพื่อไม่ให้มนุษย์เข้าไปใกล้ทะเลอีก เนื่องจากมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่บนบก เมื่อได้ยินเช่นนั้น สมาชิกคณะกรรมการต่างก็พากันไม่พอใจ เพราะเงื่อนไขนี้จะทำให้ผู้คนในแต่ละทวีปถูกตัดขาดออกจากกัน เมื่อเสาเห็นว่ามนุษย์ในห้องเริ่มโกรธ เธอจึงเปลี่ยนน้ำเสียง และแปลงร่างเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อควบคุมสถานการณ์ ทันทีที่ทุกคนสงบลง และกลับไปนั่งที่เดิม เสาก็กลับคืนสู่ร่างเดิมของเธอ จากนั้นก็เริ่มพูดถึงเงื่อนไขข้อที่ 3 ซึ่งจำเป็นต่อสันติภาพระหว่างมนุษย์กับชาวทะเล ในเงื่อนไขนี้เสาได้ให้พิกัดในทะเลมา และบอกว่าการประชุมครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่นั่น ซึ่งทำให้บาร์คลีย์ต้องเดินทางไปยังทะเลลึก และต้องดำน้ำลงไปถึง 5 ไมล์เพื่อไปพบกับเหล่าโฮโมอควาถึงบ้านเกิดของพวกเขา ความท้าทายต่อไปก็คือ การลงไปในน้ำลึกถึงขนาดนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะแรงดันน้ำที่ระดับ 5 ไมล์นั้นสูงเกินไป และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยมีเรือดำน้ำลำไหน ลงไปได้ไกลถึงขนาดนั้นเลยท้ายที่สุดบาร์คลีย์ก็ขึ้นไปบนเรือดำน้ำพร้อมกับพลเอกเพียสและทีมของเขา ฝาปิดถูกขันน็อตเอาไว้อย่างแน่นหนา หลังจากปล่อยตัวแล้ว เรือดำน้ำจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งในการเดินทางไปยังจุดนัดพบ ระหว่างทาง ผู้โดยสารทั้ง 6 คนก็เริ่มพูดคุยกันว่า หากพวกเขารอดชีวิตกลับไปได้ จะกลับไปทำอะไรที่บ้านบ้าง เมื่อบาร์คลีย์เห็นว่าชายคนหนึ่งที่ชื่อเท็ดดูมีอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมาก บาร์คลีย์จึงพยายามปลอบใจเขา พร้อมกับให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม แต่ในขณะเดียวกันบาร์คลีย์ก็ต้องพยายามปลอบใจตัวเองไปด้วย ไม่กี่นาทีต่อมา เรือดำน้ำก็หยุดนิ่งไป เพียสพยายามติดต่อกับทีมภายนอก เพื่อแจ้งว่าพวกเขามาถึงที่ด้านล่างแล้ว แต่กลับไม่มีการตอบกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนก็รู้สึกได้ว่าเรือดำน้ำกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วผิดปกติ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะการติดต่อกับผิวน้ำได้ถูกตัดขาดลงอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ตรวจสอบแรงดันภายนอกอยู่นั้น มินก็รู้สึกประหลาดใจ เมื่อพบว่าแรงดันของที่นี่เทียบเท่ากับบนพื้นดิน ซึ่งตามหลักแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะพวกเขาอยู่ลึกลงไปในทะเลถึง 5 ไมล์ทันใดนั้น เรือดำน้ำก็เริ่มสั่นสะเทือน และไฟทั้งหมดก็ดับลง ทุกคนจึงรีบสวมหน้ากากออกซิเจน พอฝาเปิดออก พวกเขาต่างก็ตกตะลึง เพราะน้ำไม่ได้ไหลเข้ามาในเรือดำน้ำเลย ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงตัดสินใจออกไปที่ด้านนอก และพบว่าพวกเขากำลังอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ 21 องศา และในอากาศก็มีออกซิเจนอยู่มากมาย ขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงอยู่นั้นซอก็ปรากฏตัวออกมา เธอบอกว่าพวกเขาเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่สามารถลงมาถึงความลึกระดับนี้ได้ สภาพแวดล้อมของที่นี่ถูกจัดเตรียมขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับพวกเขา เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถถอดหน้ากากออกซิเจนออกได้ซอพาพวกเขาไปยังห้องประชุม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เผ่าพันธุ์ของเธอมารวมตัวกัน เพื่อกำหนดอนาคตร่วมกัน ระหว่างพื้นแผ่นดินและท้องทะเล ในคืนนั้นเอง เคทได้รับโทรศัพท์จากสมาชิกคนหนึ่งในทีม และรู้มาว่านักการทูตของหลายประเทศได้มีการสื่อสารกันอย่างลับๆ ระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น เคทก็ถูกมือสไนเปอร์ลอบยิง แต่แฟนหนุ่มของเธอก็เข้ามาขวาง และเสียสละตัวเองเพื่อช่วยชีวิตเคทเอาไว้ ในเวลาเดียวกันนั้นเท็ดซึ่งเป็นนักการทูตเพียงคนเดียวที่ยังไม่ถอดหน้ากากออกซิเจนออกเขาได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับซอลพอบาร์คลีย์เริ่มรู้ตัวว่าลูกโลกใบนั้นเป็นเพียงแค่ฉากบังหน้าภายในนั้นได้ซ่อนบางสิ่งที่อันตรายเอาไว้เขาก็รีบพุ่งเข้าไปในทันทีเพื่อแยกมันออกมาจากซอลแต่ระเบิดกลับทำงานขึ้นมาซึ่งได้ฆ่าชีวิตชาวทะเลไปหลายคนรวมถึงสมาชิกทั้งหมดของทีมมนุษย์ด้วยเหลือเพียงแต่บาร์คลีย์คนเดียวที่รอดชีวิตเพราะซอลช่วยเขาเอาไว้ระหว่างที่เชอร์รี่กำลังจะส่งทีมงานไปปิดภารกิจเธอก็ได้รับแจ้งว่านักการทูตที่เข้าร่วมภารกิจได้เสียชีวิตไปหมดแล้วเชอรี่จึงรีบแจ้งเรื่องนี้ต่อสื่อในทันทีหลังจากนั้นทั้งโลกก็ได้เห็นวิดีโอหนึ่งซึ่งทำให้ดูเหมือนกับว่าซอลเป็นฝ่ายตั้งใจสังหารบาร์คลีย์และทีมของเขาและใครก็ตามที่เป็นมนุษย์หากลงไปในทะเลก็จะพบกับจุดจบแบบเดียวกันแต่ความเป็นจริงแล้ววิดีโอนั้นเป็นของปลอมซึ่งฝ่ายรัฐบาลเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อปลุกปั่นความเกลียดชังระหว่างทั้งสองเผ่าในขณะที่ซอลว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็วเธอพบว่ามีการส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาเพื่อช่วยเหลือบาร์คลีย์พอขึ้นมาบนบกอีกครั้งบาร์คลีย์ก็บอกว่าสาเหตุของการระเบิดมาจากเท็ดแม้เคสจะเชื่อคำพูดของเขาแต่เธอก็บอกว่าจำเป็นจะต้องสอบสวนซอลเพิ่มเติมในตอนนี้ซอลจึงต้องถูกควบคุมตัวเอาไว้และเคสก็เริ่มสืบหาว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการจ่ายเงินให้กับชายคนนั้นก่อนจะพบว่าเท็ดกำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ภารกิจสำเร็จโดยไหวพริบของซอลทำให้เผ่าพันธุ์ของเธอไม่ถูกใส่ร้ายแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ถูกขังเอาไว้อยู่ในกล่องเหล็กเมื่อบาร์คลีย์รู้ว่าเพื่อนของเขากำลังจะถูกนำไปทดลองในห้องแลบบาร์คลีย์จึงตัดสินใจลงมือเขาขโมยกุญแจรถและขับถอยหลังเพื่อปล่อยกล่องใบนั้นให้ตกลงไปในทะเลทันทีที่ซอลเป็นอิสระบาร์คลีย์ก็กระโดดตามลงไปในน้ำและซอลก็ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ในคืนนั้นโฮโมอควาได้เรียกประชุมครั้งใหม่ที่ Imperial House คราวนี้แทนที่จะเป็นซอลกลับเป็นชายที่ชื่อไทปรากฏตัวออกมาเขากล่าวตำหนิมนุษย์ว่าเป็นพวกบ้าคลั่งที่ยอมฆ่าคนของตัวเองด้วยการระเบิดพอเคสเอ่ยปากขอโทษไทก็ถามกลับมาทันทีว่าตอนนี้ซอลอยู่ที่ไหนเขากล่าวว่าสำหรับพวกเขาแล้วซอลคือคนทรยศเพราะเธอเลือกจะช่วยมนุษย์แทนที่จะอยู่ข้างเดียวกันกับเผ่าพันธุ์ของตัวเองและเมื่อไทรู้ว่าซอลหลบหนีไปได้จากการช่วยเหลือของบาร์คลีย์ไทจึงสั่งให้ตามล่าตัวเธอกลับมาไม่เช่นนั้นสงครามที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นขณะที่ทั้งเมืองกำลังออกตามหาพวกเขาซอลและบาร์คลีย์ก็ซ่อนตัวอยู่ในโกดังร้างแห่งหนึ่งซอลกำลังเฉลิมฉลองให้กับอิสรภาพของตัวเองและในระหว่างที่พูดคุยกับบาร์คลีย์อยู่นั้นเธอก็ถามเขาว่าทำไมถึงยอมเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงทันใดนั้นทั้งสองคนก็จูบกันพวกเขาตกหลุมรักกันไปแล้วและบาร์คลีย์ก็เป็นห่วงซอลเขาไม่อยากให้เธอกลับลงไปในทะเลอีกซึ่งซอลเองก็รู้ดีว่าหากเธอกลับไปเหล่าโฮโมอควาจะต้องตราหน้าว่าเธอเป็นคนทรยศและอาจจะฆ่าเธอทิ้งเมื่อได้ยินเช่นนั้นบาร์คลีย์จึงตัดสินใจว่าพวกเขาจำเป็นต้องออกไปจากเมืองบาร์คลีย์ขอความช่วยเหลือจาก partner และขโมยโทรศัพท์มือถือของเขามาเพื่อโทรไปหาบาบาร่าอดีตภรรยาของตัวเองเพราะตอนนี้มีแต่เธอเท่านั้นที่พอจะช่วยพวกเขาได้แต่แทนที่จะช่วยอดีตสามีบาบาร่ากลับนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่รัฐและนัดทั้งสองคนมาพบในสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อวางแผนจับตัวบาร์คลีย์เมื่อบาร์คลีย์เห็นว่า บาบาร่ากำลังเก็บของขึ้นรถเขาก็รีบพาซอลวิ่งไปทางสะพานและในไม่ช้าทั้งสองคนก็ถูกล้อมเอาไว้ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองสมาชิกคนหนึ่งในทีมของเคทก็รายงานว่าวิดีโอที่กล่าวหาว่าซอลเป็นผู้เริ่มสงครามกับมนุษย์นั้นเป็นของปลอมทันทีที่ได้ยินเคทจึงสั่งให้ทหารของเธอถอยกลับมาแต่พลเอกกันสเบิร์กกลับดื้อดึงและสั่งให้หยุดผู้หญิงคนนั้นให้ได้พอเคทรู้ว่าพลเอกอาจตัดสินใจสังหารซอลได้ทุกเมื่อเธอจึงสั่งให้ทีมของตัวเองเปลี่ยนเป้าหมายในทันทีโดยให้เล็งอาวุธไปที่ทหารอังกฤษแทนขณะที่กองกำลังของทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกันซอลก็ส่งเสียงกรีดร้องกันบาดหูออกมาก่อนจะกระโดดลงไปในทะเลในคืนนั้นเหล่าโฮโมอควาได้ส่งเสียงร้องแปลกประหลาดออกมาซึ่งเป็นเสียงที่ดึงดูดให้สุนัขทุกตัวในเมืองที่อยู่ใกล้ทะเลวิ่งออกไปจนถึงชายหาดจากนั้นพวกมันก็ใช้แหจับสุนัขเหล่านั้นเอาไว้วันถัดมาเมื่อมีคนถามถึงชะตากรรมของสัตว์เหล่านั้นไทก็ตอบกลับมาอย่างเย็นชาว่าพวกเขากินมันไปแล้วเหมือนกับที่มนุษย์กินปลาจากท้องทะเลเมื่อบรรดานักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบภาพถ่ายจากดาวเทียมพวกเขาก็พบว่าโฮโมอควากำลังเร่งทำให้ธารน้ำแข็งละลายหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแอนตาร์กติกาจะสูญเสียน้ำแข็งถึง 300,000 ล้านตันต่อปีซึ่งหากเป็นแบบนั้นระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นถึง 1,600 ฟุตในเวลาไม่นานและจะทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกจมน้ำตายจากนั้นโจนาธานก็เริ่มพูดกับไทเพื่อหาทางช่วยเหลือมนุษยชาติไทตอบกลับมาว่ามนุษย์มีเวลาอีกเพียง5ปีในการฟื้นฟูดาวเคราะห์ดวงนี้ให้กลับมาดีดังเดิมหากถึงเวลานั้นความเสียหายยังไม่ถูกแก้ไขเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะต้องถูกกำจัดเพราะพวกเขาไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่บนโลกอีกต่อไปขณะเดียวกันทางการกำลังหารือกันว่าควรจะจัดการกับบาร์คลีย์อย่างไรและตัดสินใจกักตัวเขาเอาไว้ภายในห้องของโรงแรมซึ่งมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดวันหนึ่งหลังจากรับประทานอาหารเสร็จบาร์คลีย์ก็หมดสติไปและนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็เข้ามาในห้องพวกเขาฉีดสารบางอย่างเข้าไปในร่างกายของบาร์คลีย์และเก็บรอยนิ้วมือของเขาเพื่อเตรียมจะใช้มันใส่ร้ายบาร์คลีย์ในภายหลังหลังจากนักวิทยาศาสตร์ออกไปบาร์คลีย์ก็ได้สติขึ้นมาและตัดสินใจหลบหนีโดยมุ่งหน้าไปยังชายหาดโดยความหวังว่าเขาอาจจะได้พบกับซอลเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นผู้หญิงชาวทะเลก็ปรากฏตัวตรงหน้าบาร์คลีย์รีบวิ่งเข้าไปหาเธอเขาดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นว่าซอลยังมีชีวิตแต่แทนที่จะหนีไปด้วยกันซอลกลับบอกให้บาร์คลีย์ไปทำข้อตกลงใหม่กับไทเพราะไม่เช่นนั้นเผ่าพันธุ์ของเธออาจทำลายมนุษยชาติจนหมดสิ้นหลังจากพูดจบซอลก็จูบลาบาร์คลีย์ก่อนจะดำน้ำกลับสู่ทะเลบาร์คลีย์จึงรีบไปหาเคทและทีมของเธอเพื่อส่งข้อความถึงไทแต่กลับไม่ได้รับการตอบกลับใดๆหลายวันต่อมาตามแนวชายฝั่งทั่วโลกมีการพบศพของโฮโมอควาหลายล้านตัวเมื่อตรวจสอบก็พบว่าพวกเขาได้ติดเชื้อโรคชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เหงือกที่ใช้หายใจในน้ำปิดลงส่งผลให้พวกเขาจมน้ำตายและที่น่าตกใจก็คือเชื้อนี้จะส่งผลเฉพาะกับโฮโมอควาเท่านั้นสิ่งมีชีวิตทางทะเลชนิดอื่นจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยพอได้ยินแบบนั้นเคทจึงสรุปว่านี่อาจเป็นไวรัสที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ทราบเรื่องนี้ในตอนที่สายเกินไปวันนั้นทีมของเคทได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากใต้ทะเลลึกและบาร์คลีย์ก็ถูกเรียกตัวเข้าประชุมอีกครั้งเมื่อรู้ว่าซอลจะเป็นคนมาพูดคุยกับเขาบาร์คลีย์ก็ดีใจจนถึงกับร้องไห้ออกมาและแทบจะควบคุมตัวเองไม่ให้เข้าไปกอดเธอไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว และซอลก็เปิดเผยว่า ตอนนี้เผ่าพันธุ์ของเธอเหลือรอดอยู่เพียงแค่ 10%ใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีนี้ช่างขี้ขลาดเป็นอย่างมาก และเขาจะต้องถูกน้ำลงโทษในสักวันหนึ่ง เพื่อจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเผ่า เคทจึงต้องใช้ความคิดอย่างหนัก และเลือกสถานที่พิเศษแห่งหนึ่ง โดยบอกกับพวกโฮโมอควาว่า พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ ที่แห่งนั้นคือทะเลที่ลึกที่สุดในโลก ไม่มีทั้งขยะที่มนุษย์ทิ้งเอาไว้ และไม่มีสิ่งปนเปื้อนใดๆ ก่อนจากไปซอลได้แสดงให้เห็นถึงจุดจบอันน่าเศร้าของเพื่อนๆเธอ และอธิบายว่าเหตุผลที่ชาวทะเลต้องยุติสงคราม ก็เป็นเพราะผู้ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นั้นหวาดกลัวความชั่วร้ายของมนุษย์ พวกเขาไม่อาจต่อกรกับมนุษย์ได้ เพราะการใช้เล่ห์เหลี่ยมและกลอุบาย ไม่ใช่นิสัยของเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ทันทีที่โฮโมอควาจากไป แผงกระจกของเกรทฮอลล์ซึ่งทำหน้าที่กั้นน้ำเอาไว้ ก็เริ่มเกิดรอยร้าว ทุกคนต่างแตกตื่น และพยายามวิ่งหนีออกมาทว่าบาร์คลีย์กลับยืนนิ่งด้วยความสงบ เหมือนกำลังรอคอยจุดจบของตัวเอง แต่เฮนาก็เข้ามาดึงเขาออกไปได้ทัน ในวันนั้นเอง เคทได้รับผลตรวจทางการแพทย์ของบาร์คลีย์และพบว่า DNA ของเขาได้เปลี่ยนแปลงไป ยีนของบาร์คลีย์เริ่มมีลักษณะเหมือนกับโฮโมอควาเมื่อรู้เช่นนั้น เคทจึงตัดสินใจพาบาร์คลีย์ลงสู่ทะเล เพื่อให้เขาได้พบกับซอลอีกครั้ง หลังจากที่บาร์คลีย์จูบกับเธอ เหงือกก็ปรากฏขึ้นที่ร่างของเขาทำให้บาร์คลีย์สามารถหายใจในน้ำได้ ตอนนี้เขามีโอกาสเลือกชะตาชีวิตของตัวเอง และบาร์คลีย์ก็ตัดสินใจจะอยู่ในทะเลกับซอลต่อไป จากนั้นซีรีส์เรื่อง The War Between Land and Sea ก็จบลงตรงนี้ครับ